ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุยส้มกุยส้มไปดูกันเลย สวัสดีครับอยู่ผมดักคูนะครับหรือกุยส้มนะครับนี่เราอยู่ในเกม สะกดชื่อไม่ค่อยออกนะครับ ก็เดี๋ยวเราเออเดี๋ยวค่อยไปอ่านเอาไว้หน้าคลิปนะครับผม ตอนนี้นะครับเราอยู่ในเอ่อหน้าการแต่งตัวนะครับผมอ่าในเกมก็มีให้เราแต่งตัวนะครับ ว่าเราจะเลือก character แบบไหนนะครับผม นี่นี่ก็คือ character นะครับที่เกมมันสุ่มมาให้นะฮะ แล้วอาจจะทำไมมันมองตาขวางกันวะเดี๋ยวเราจะไปแต่งเพิ่มเติมกันนะครับ นี่นี่ก็คือ ผมสีอะไรวะ ผมสีชมพู สีอะไรอ่ะ อืม อืม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ไปถึงหน้าตานะครับผม แล้วก็มีอะไรเนี่ย มีแก้ม มีตาด้วยครับ นี่ซูมตาให้ดู โอ้ มีตาให้เลือกเยอะมากเลยครับ มีทั้งตาแบบอนิเมะ มีตาแบบ อะไรเนี่ย ตาแบบ หวานๆอ่า แล้วก็มีตาแบบ โอ้ มีตาเยอะมากนะฮะ น่าจะหลายการ์ตูนอยู่ โอ้ มีตาแบบนี้ มีตาแบบ โอ้ เหมือนในการ์ตูนเรื่องอะไรเลยวะ เซเลอร์มูนเหรอแล้วโอ้ ดูดิ โอ้ มีตาหลายแบบมากครับผม โง่ มีตาทั้งแบบน่ารัก เหมือนพี่ลิเคียวเลยไอ้เลยพี่ลิเคียวแล้วอย่างพี่ลิเคียว เฮ้ย อันนี้ตาแบบถลน ตาแบบตกใจ อุ้ย ตาแบบเคโรโล เคโรโล อุ้ย ตาโคตรเยอะเลย เดี๋ยวเราเลือกเสร็จเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็แต่งตัวเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราแต่งตามเอ่อ ในเรื่อง Demon Slayer นะครับผม เป็นผู้หญิง เอ่อ เป็นสาวหลักนะครับ สาวหลักที่มันผมชมพูเขียวๆเนี่ยจำชื่อไม่ได้แล้ว เหมือนไหม เหมือนไหมวะ <laughs> เหมือนไหม นี่ไง ผมเขียวๆ แล้วก็มัน มัน มันเหมือนสุดแค่นี้ครับ เพราะว่าทรงผมมันล็อก ล็อกมันแบบนี้ นี่เห็นไหมผมก็พยายามทำให้เหมือนที่สุดแล้วเห็นไหม ผมชมพูชมพูนะ แล้วก็แบบปลายเขียวๆ ตาสีเขียวด้วย เท่ป่ะแอบโคตรเหมือนก็ได้อยู่นะครับ นี่ โอ้ อันนี้เป็นชุดเริ่มต้นใช่ไหมเป็นชุดเริ่มต้นนะครับ ที่เกมมันสุ่มมาให้ โอเค นั้นเราไปใส่ชื่อกันดีกว่า ชื่อดังคุงนั่นแหละ จบไปครับ เริ่ม โอเค ยืนยัน งูมีแอนิเมชันด้วยนะฮะ อะไรอ่ะ โอ้ยระเบิด โอ้โห ภาพโคตรเก่า
Finally.
Finally <laughs> ณ บ้าน ณ ดินแดนบ้านสายลุงแห่งหนึ่ง
The land of Asteria will face the threat of annihilation by the evil forces that wrought chaos throughout the world.
มีครอบครัวตระกูล หนึ่ง อยู่ในบ้านหลัง นี้ แม่ของเขาได้อ่าน
On that destined day,
นิทานเรื่องเทพนิยายให้ กับลูกๆได้ฟัง
savior sent by Bell will descend from the sky and give one last hope on the devastated land.
ว่ามีอัศวินผู้กล้า หาญท่านหนึ่ง เดินเข้าไปสู้รบภายในป่า
When the forsaken people come together.
แล้ว ก็สะดุดก้อนขี้มดตาย หยอก โอเคครับ ตอนนี้นะครับ เราก็มาถึงหน้าฝึกแล้วครับ โอ้โห มีดาบด้วยครับ ดาบอย่างกับบังไคนะฮะ มา โอ้โห ดาบอย่างกับแบบอะไรวะ โอ้โห ดาบเบลเลอร์เทอร์เลยเว้ย เหมือนนั่นเลยเรื่องบลีชเทพมรณะเลย โอ้โห ดาบแม่งเป็นบังไคด้วยดูดิ เย็ดโดแบบบังไค <laughs> เป็นไง อันนี้ก็คือชุดของเรานะคะ โอ้โห เป็นไงครับ ตาสีเขียว
A good day to battle.
อือหือมีท่าแบบท่าคิดคิดคิดไม่ออกด้วย โอ้โห มันมองหน้าผมด้วยอ่ะโถมองหน้าอย่างนี้ หาเรื่องแล้วล่ะ Targeting an enemy โอเค เราต้องหาเป้าเป็นคู่ศัตรู แล้วก็ฟันแม่งเลย โอ้โห เอฟเฟกต์อลังการมากครับ แต่บอกเลยว่าเกมนี้แม่งเล่นงงๆนะครับ เพราะระบบมันเยอะมากเกินไป ผมเลยยังงงอยู่ก็เลยลบเกมทิ้งไปแล้วหยอกหยอกก็เล่นอยู่เนี่ย มาครับ โอ้โหโอ้โหมันมากครับ อะไรเนี่ย กดโฮเหรอ โอเค กดโฮ โฮเพื่ออะไรวะ กดคลิกขวาค้าง อ๋อ เป็นคลิกขวาค้างก็คือชาร์จนะครับ ชาร์จพลัง แล้วก็ฟัดรถดาด ฟัดรถดาดไปเลย ฟัดรถดาด เฮ้ยเหมือนเกมนั่นเลยวะ Genshin Impact อะ <laughs> ใช่ไหม ภาพทั้งภาพทั้งดูแนวการเล่นเหมือน Genshin Impact เลยอะ Genshin Impact เวอร์ชันแปลกๆ คล้ายๆอยู่นะ Genshin Impact อะภาพเป็นแบบนี้แหละ เออ แล้วก็แบบ โอ้โห อารมณ์แบบนี้เลย เหมือนดูอนิเมะอยู่ไง แบบ โอ้โหโอ้โห เล่นง่ายอยู่นะ เล่นง่ายอยู่ งั้นเราไปเจอใหม่ part หน้าบ๊ายบาย <laughs> จบง่ายๆอย่างนี้แหละ